อุ้ยโดนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดแล้วทุกคน อู้ใหญ่ด้วยดูยโอ้โหวางปุ๊บติดเลยครับโอ้ยโอ้ใหญ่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  อุ้ยสุกแล้วนะครับทุกคนมาดูกัน นี่ สวัสดีครับนายพราน
สวัสดีครับ
ก่อนก่อนจะวางอวนเกิดอะไรขึ้นนะ ฝนตก
ฟ้าครับฝนตก
<laughs> ทั้งฟ้าทั้งฝนเนาะ
ครับ
เปียกมอกแมกกันหมดครับสองคนอยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ย <laughs> แม่หมานไม่หมานก็เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะนายพราน
ครับผม
ลองกันปากจูเลยครับ มีฟ้านะนายพราน แม่ ฝนหายแล้วครับเหลือแต่ฟ้า นี่ วิธีการวางก็คือเราจะวาง ข้ามมืออ่างเลยนะนายพรานนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมัดทุ่นครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยวิธีการวาง วางพาดข้ามคลองแล้วก็ มีใส่ทุ่นไว้เป็นระยะครับนั่น ก็วันนี้เนี่ยเรามีอวนมากันสองหัวครับ เดี๋ยวช่างเดชกับนายพรานเนี่ยวางให้ครบเนาะ ตอนนี้ขอปิดกล้องก่อนเพราะว่า มีฟ้าร้องฟ้าลั่นครับอันตราย เดี๋ยวเราจะเฝ้าอยู่พักหนึ่งถ้ามีติดเราก็จะปลดกันเลยครับผมหุยหุยหุยติดแล้วทุกคน อู้ใหญ่ด้วย แม่วางแป๊บเดียวครับเนี่ยดูทุ่นกุตุกดิ หุยอยู่หรือเปล่าครับ แม่ได้เรื่องได้เรื่อง เดี๋ยวดูนะ โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ ดูยโอ้โห วางปุ๊บติดเลยครับ นี่ นี่อ่ะทุกคน โอ้ยโอ้ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อันพาพาจับ ใหญ่ครับนี่ โอ้โหตัวสวยเลยนะพาน เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น อุ้ย อุ้มขึ้นให้ได้ก่อนเนาะ อุ้ยโอ้โห ไซส์อย่างนี้ แม่ เอา โลกว่าแน่นอนนะในพานตัวนี้เนาะ ดูเว้ย แม่ใหญ่ดีจริง
ถุงสวมเลยเดี๋ยวหลุด
<laughs> พานมิตรบอกเอาถุงสวมก่อนเนาะ กันกระโดดออกแคมเรือใช่ไหม
ยกนี่โดดออกแคมเรือแน่นอน
<laughs> โอ้ย แม่ เอาเลยยกโชว์กันหน่อย นี่ครับผม เอาเดี๋ยวรอลุ้นอยู่ว่าจะติดเพิ่มไหมครับโดนมาแล้วตัวหนึ่ง สรุปรอบที่เราไปวางเมื่อเย็นนี่ได้แค่ตัวเดียวนะนายพัน
ครับ
เราเฝ้ากู้กันอยู่พักหนึ่งไม่ได้เพิ่มนะ
ครับ
ไหนลองชั่งดูดิอ่ะ ถึงสองไหมนายพัน อู้ยไม่ถึงไม่ถึง โลเจ็ดครับผม ตัวนี้นี่ ปลานิลใหญ่นะนี่ ติดตั้งแต่ตอนวางเลยครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปเท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยไปกู้กันอีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับทุกคน เมื่อวานเย็นได้ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งครับ มาดูรอบเช้าครับโดนไม่โดนบรรยากาศดีๆนะ อ่างเก็บน้ำสะเคราะห์ครับตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด มาทุกคน ทุ่นยังนิ่งเหลือเกินวันนี้โอ้เช้านี้เป็นไงเนี่ย ทุ่นยังไม่ เขาเรียกอะไรไม่สั่นเลยนะพาน
ยังไม่มีทุนสันทุนกระดิกเลยเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนู้นเหมือนจะโดน อุ้ยมีน้ำไวๆอยู่ครับ
โอ้
อุ้ยใช่ใช่ใช่ อุ้ยโดนครับ มาปลานิลใหญ่อีกแล้ว โอ้โหดู
ครับ
แต่จะย่อมผมเมื่อวานเนาะในพันเนาะ
ครับย่อมวางวานหน่อย
เอา ยังได้หนึ่งตัวครับ แม่ใหญ่ดีจริงใหญ่ดี ดูตัว โอ้โห ติดโลเนาะแต่คงแต่คงไม่ถึงเมื่อวานนะ
น่าจะถึงโล
เมื่อวานโลแหละโลเจ็ดใช่ไหมนายพาน
วันโลเจ็ด
อืม อ่า
ใส่ถุงก่อนจะโดดน้ำ
<laughs> อืม นี่ โดนแล้วครับหนึ่งตัวเช้านี้ หัวที่สองครับ หัวที่สองนี่ก็นิ่งอ่ะนะพาน
นิ่งเลยเนี่ย
โดนหรือเปล่า เป็นไงนายพาน
เป็นแต่ตัวเดียวครับ
หัวนี้นี่ติดตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะตัวหนึ่ง
ครับ
ก็เช้ามาไม่ติดนะครับนี่ ได้ ได้หัวละตัวว่างั้นเหรอเนาะ เป็นอวนหัวสั้นๆครับที่เรามาวางสองหัวนี่ ก็พอได้กับข้าวนะเย็นตัวเช้าตัวครับผมนี่ เดี๋ยวตัวนี้ลองเอากลับไปชั่งกันดูครับว่าหนักสักเท่าไหร่ เมื่อวานโลเจ็ดวันนี้เท่าไหร่ โลอยู่เนาะได้โลอยู่ครับนี่ โลสอง ก็ เป็นอวนหัวสั้นๆสองหัวนะครับได้รับเย็นตวงรับเช้าตวงนี่ เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก็เข้าครัวกับคุณยายเฉยนะครับวันนี้คุณยายเฉยจะทำอะไร
ทำปลาหนึ่งจ้า
ปลานิลนึ่งใช่ไหม
จ้า
ปลานิลตัวใหญ่ที่เราไปวางอวนกันมานะยาย
จ้า
เอามาทำเมนูนึ่งสูตรคุณยายเฉยครับสูตรที่เรากินกันประจำเนาะ
จ้า
อ่ะใครอยากทำสูตรนี้นี่ดูกันไปเรื่อยๆครับผม สิ่งแรกที่ยายใส่ไปในตัวปลาเนี่ยก็คือหมูบดนะ
จ้า
ตามด้วยขิงซอยนะยาย
จ้า
อ่ะ แล้วก็พวกเครื่องครับ หอมกระเทียมแล้วก็รากผักชีเนาะ
อืม
อืม ใส่โรยให้ทั่วๆครับ หนึ่งสูตรนี้นี่ที่บ้านชอบกันมากๆนะ จากนั้นใส่พริกแห้งนะยาย
จ้า
แม่ เมนูนี้เด็ดแน่นอนครับผม อ่ะต่อจากนั้นปรุงรสเนาะ
จ้า
ใส่
ปรุงรสจ้า
ชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะ
น้ำปลาจ้า
ต่อด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็มีน้ำส้มด้วยนะยาย
จ้า
อืม น้ำมันนิดหน่อยใช่ไหม
จ้า
เอา นี่ แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วขาวเนาะ ก็จะเป็นออกแนวนึ่งใส่ซีอิ๊วนะยายนะ
จ้า
เออ แกะแล้วแกะแล้วยายเหยาะเลยเลย อืม ซีอิ๊วขาวแล้วก็โรยอะไร
โรยผักชีจ้ะ
ผักชีนะผักชีผักชีขึ้นช่ายอะไรใส่ได้หมดนะยายเนาะ
จ้า
อืม ได้แบบนี้ก็เสร็จพร้อมขึ้นหนึ่งนะยาย
จ้า
ก่อเตาตั้งน้ำแล้วก็เอาขึ้นหนึ่งนะยาย
จ้า
จากนั้นปิดฝารอแค่สุกเนาะ
จ้า
อ่า สุกแล้วนะครับทุกคนมาดูกัน นี่โอ้โหน่ากินสุดๆไปเลยครับ หอมเครื่องสมุนไพรเครื่องขิงนี่ฟุ้งแล้วนะยาย
จ้า
แม่ปลานึ่งแบบนี้สุดยอดครับผม พอสุกแล้วเราก็จะโรยพริกไทยหน่อยๆนะยาย
จ้า
อ่า จากนั้นทำไงครับ
ชิมจ้ะ
เอาฝนก็มาฟ้ามาแล้วด้วยยาย <laughs> ชิมกันหน่อยเนาะ
จ้า
ดูเนื้อครับ ขาวๆนวลๆนุ่มๆนะยาย
จ้า
เอาเลยเอาเลยยาย แม่ปลานึ่งแบบนี้ ยายชอบอยู่แล้วครับคนสูงอายุชอบเนาะมันกินง่ายนะยาย
จ้า
อือหือ อ่ะ ให้คุณยายชิมชัดๆนะ
อร่อยจ้ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
ไอ้ทำไมเคี้ยวนานนะ <laughs> ก็ปลานึ่งแบบนี้เนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะยาย
จ้า
อร่อยเด็ดแน่นอนครับแล้วก็คลิปนี้เราได้กันสองตัวใหญ่ๆเลยอ่ะถ้าชอบการวางอวนปลาใหญ่แบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
คลิปนี้ฝนตกเนาะ
ขอลาไปก่อนจ้ะ
<laughs> สวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย